ในโลกของการบินยุคใหม่มีเครื่องจักรบางลำที่ถูกสร้างขึ้นมาไม่เพียงเพื่อครองน่านฟ้า แต่เพื่อเปลี่ยนความหมายของคำว่า เหนือกว่าทางอากาศ อย่างสิ้นเชิง Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด คือหนึ่งในเครื่องบินรบเหล่านั้น เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า ของรัสเซียที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแข่งขันในเวทีเดียวกับเครื่องบินรบชั้นนำของโลก ออกแบบมาให้โดดเด่นทั้งความเร็ว ความคล่องตัวความล่องหนและความสามารถในการทำภารกิจหลากหลาย เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ไม่ใช่เพียงผลลัพธ์ของนวัตกรรมทางเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานด้านการทหาร นับตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกมันเต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งความลึกลับ พร้อมคำสัญญาถึงสมรรถนะที่ผลักดันขอบเขตของสิ่งที่เครื่องบินรบสามารถทำได้ จุดเริ่มต้นของ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ย้อนกลับไปในช่วงที่สมรภูมิการรบทางอากาศของโลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ชาติตะวันตกนำโดยสหรัฐอเมริกาได้เปิดตัวเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า อย่าง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และต่อมาคือ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ เครื่องบินเหล่านี้นำเทคโนโลยีล่องหน อิเล็กทรอนิกส์การบินขั้นสูงและการรบเชิงเครือข่ายมาเป็นหัวใจหลัก สำหรับรัสเซียการรักษาสถานะมหาอำนาจทางอากาศหมายถึงการต้องสร้างเครื่องบินที่ไม่เพียงแค่ทัดเทียม แต่ต้องก้าวข้ามความสามารถเหล่านั้น ผลลัพธ์คือโครงการที่มีชื่อภายในว่าพัก เอฟ เอ ซึ่งในที่สุดก็ได้ให้กำเนิด เอส ยู ห้าสิบเจ็ด สร้างโดยสุคอยชื่อนี้มีชื่อเสียงอยู่แล้วในโลกขององค์การออกแบบเครื่องบินขับไล่ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด จึงถูกวางแผนให้เป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความคล่องตัว ความล่องหน และความสามารถในการทำภารกิจหลายประเภท เมื่อมองเพียงแอร์วบแรก เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ก็สะกดสายตาด้วยรูปทรงมุมแหลมและเพรียวบางที่ออกแบบมาเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ ลำตัวเครื่องรวมเข้ากับปีกอย่างเนียนตา ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์วัสดุคอมโพสิตถูกนำมาใช้เพื่อลดพื้นที่หน้าตัดเรดาร์และควบคุมน้ำหนัก ด้านท้ายเครื่องติดตั้งเครื่องยนต์คู่พร้อมระบบบังคับทิศทางแรงขับ Thrust Vectoring ที่ให้พลังมหาศาลและเพิ่มความคล่องตัว ทำให้สามารถทำท่าบินขั้นสูงที่เครื่องบินรบเพียงไม่กี่รุ่นในโลกสามารถทำได้ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อบินเร็วและล่องหนเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกออกแบบมาให้ทำได้หลายบทบาท ทั้งการครองน่านฟ้าโดยการไล่ล่าและทำลายเครื่องบินข้าศึกในเขตอากาศที่มีการป้องกันแน่นหนา หรือเปลี่ยนไปทำภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน ส่งอาวุธนำวิถีแม่นยำลึกเข้าไปในดินแดนศัตรู ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินขั้นสูงรวมข้อมูลจากเรดาร์ อินฟราเรดค้นหาและติดตาม ไอ อาร์ เอส ที และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เข้าด้วยกัน เรดาร์ เอ อี เอส เอ ของมันสามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันในระยะไกล ขณะเดียวกันก็ยากต่อการถูกตรวจจับ ภายในห้องนักบิน เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ให้สภาพแวดล้อมแบบ Glass Cockpit ทันสมัยจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ให้ข้อมูลสถานการณ์รอบตัวนักบินแบบครบถ้วน ข้อมูลจากเซ็นเซอร์บนเครื่องและจากแหล่งภายนอกถูกรวมเป็นภาพเดียวของสนามรบ และสามารถแชร์กับเครื่องบินลำอื่นหรือศูนย์บัญชาการภาคพื้นได้ หมวกนักบินพร้อมจอแสดงผลติดศีรษะ Helmet Mount Display ช่วยให้การเล็งอาวุธทำได้เพียงแค่มองไปยังเป้าหมาย หนึ่งในจุดเด่นของ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด คือความคล่องตัวสูงด้วยเครื่องยนต์บังคับทิศทางแรงขับและการออกแบบอากาศพลศาสตร์ มันสามารถทำท่าบินที่ดูราวกับท้าทายกฎฟิสิกส์ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวที่มุมปะทะสูง ท่าบินหลังการหยุดลอย Post Stall Maneuver หรือการเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว ในการรบสมัยใหม่ที่มักใช้ขีปนาวุธพิสัยไกล ความคล่องตัวใกล้ชิดนี้ยังอาจเป็นตัวตัดสินเมื่อการต่อสู้เข้าสู่ระยะประชิด ความล่องหนเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญ แม้ว่านักวิเคราะห์บางรายจะตั้งคำถามว่ามันล่องหนได้เท่า เอฟ ยี่สิบสอง หรือ เอฟ สามสิบห้า หรือไม่แต่ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ก็ใช้มาตรการหลายอย่างเพื่อลดการถูกตรวจจับ ทั้งรูปทรงการเคลือบผิวและการซ่อนอาวุธไว้ในช่องเก็บภายใน เพื่อรักษารูปทรงล่องหนแต่หากไม่ต้องการล่องหนมากนักก็สามารถติดตั้งอาวุธภายนอกได้ เครื่องยนต์ไอพ่นเทอร์โบแฟนขั้นสูงมอบความสามารถ supercruise คือบินเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ afterburner ทำให้ครอบคลุมระยะทางไกลได้รวดเร็ว ประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยรังสีอินฟราเรดรุ่นแรกใช้เครื่องยนต์ เอ แอล สี่ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง แต่ในอนาคตจะมีการใช้เครื่องยนต์อิเดลิเย่สามสิบ ที่ให้แรงขับมากขึ้นและบำรุงรักษาง่ายกว่า อาวุธของ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ครอบคลุมทุกภารกิจตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศอย่าง อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด และ อาร์ เจ็ดสิบสาม ไปจนถึงขีปนาวุธพิสัยไกลและอาวุธโจมตีภาคพื้น เช่นระเบิดนำวิถีขีปนาวุธร่อนและอาวุธต่อต้านเรือ ช่องเก็บภายในสามารถบรรทุกอาวุธได้จำนวนมากและยังคงล่องหนได้ เพื่อความอยู่รอดในสนามรบยุคใหม่ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ยังติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อตัดสัญญาณเรดาร์ศัตรู หลอกขีปนาวุธที่กำลังเข้ามาและป้องกันการถูกตรวจจับจากเซ็นเซอร์ศัตรู เมื่อรวมกับความคล่องตัวสูงทำให้มันเป็นเป้าหมายที่ยากต่อการโจมตีจากทั้งภาคพื้นและในอากาศ การพัฒนา เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปมีทั้งความล่าช้าข้อจำกัดด้านงบประมาณและต้นทุนวัสดุขั้นสูงที่สูงมาก แต่รัสเซียก็เริ่มนำ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด เข้าประจำการและวางแผนปรับปรุงต่อเนื่องเพิ่มสมรรถนะด้านอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องยนต์และระบบอาวุธ ในมุมยุทธศาสตร์ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด เป็นมากกว่าเครื่องบินรบ มันคือการประกาศเจตนารมณ์ว่ารัสเซียจะรักษาสมรรถนะทางอากาศระดับสูง และพร้อมลงทุนในเทคโนโลยีล้ำสมัย แม้จะเผชิญแรงกดดันทางเศรษฐกิจและการเมืองก็ตาม ในตลาดส่งออกมันยังเป็นตัวเลือกสำหรับประเทศที่ไม่สามารถเข้าถึงเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า จากชาติตะวันตกได้ สมรรถนะของ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด โดดเด่นเพราะความสมดุลบางรุ่นเน้นล่องหนแต่เสียความคล่องตัวหรือบรรทุกอาวุธได้น้อย แต่ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด พยายามรวมทุกองค์ประกอบเข้าด้วยกัน แม้จะไม่ล่องหนที่สุดแต่การผสมผสานระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวความล่องหน และอำนาจการยิงทำให้มันน่าเกรงขามในทุกสถานการณ์ เมื่อเห็น เอส ยู ห้าสิบเจ็ด บินอยู่บนท้องฟ้า มันสร้างความประทับใจได้ทันทีเสียงคำรามของเครื่องยนต์ความร้อนจากไอพ่นและความแม่นยำในการเคลื่อนไหวสะท้อนถึงการออกแบบที่ถูกขัดเกลา การแสดงบินผาดโผนในงานแอร์โชว์ช่วยเผยให้เห็นศักยภาพที่อาจใช้ได้จริงในสนามรบ นอกเหนือจากบทบาททางทหาร เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ในวัฒนธรรมสมัยนิยม ปรากฏในข่าวการวิเคราะห์ด้านกลาโหม และแม้แต่ในวิดีโอเกมรูปทรงล้ำอนาคตและสมรรถนะสูงทำให้เป็นที่นิยมของนักถ่ายภาพและนักสะสมโมเดล อนาคตของ Su ห้าสิบเจ็ด อาจรวมถึงการทำงานร่วมกับระบบไร้คนขับ การเชื่อมโยงข้อมูลขั้นสูงและอาจมีปัญญาประดิษฐ์ช่วยนักบิน ในยุคที่การสงครามซับซ้อนและขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี ความสามารถในการปรับตัวจะเป็นปัจจัยชี้ขาด Su ห้าสิบเจ็ด ถูกออกแบบให้มีพื้นที่สำหรับการพัฒนา เพื่อให้ทันต่อความท้าทายในอีกหลายสิบปีข้างหน้า ท้ายที่สุด Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด ไม่ใช่แค่คำตอบของรัสเซียต่อความท้าทายของเครื่องบินรุ่นที่ ห้า แต่มันคือตัวอย่างของความทะเยอทะยานทางเทคโนโลยี ความเชี่ยวชาญด้านอากาศพลศาสตร์ และความหลากหลายทางการรบมันย้ำเตือนว่าในการแข่งขันเพื่อครองน่านฟ้า ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวประเทศต่างๆ เลือกสมดุลระหว่างการล่องหนความเร็ว และอำนาจการยิงในแบบของตนเอง และ Su ห้าสิบเจ็ด คือตัวแทนของวิสัยทัศน์นั้นไม่ว่าจะบินอยู่สูงเหนือสนามรบหรือจอดอย่างสง่างามในโรงเก็บ มันคือสัญลักษณ์ของพลังความแม่นยำและการแสวงหาความเป็นที่สุดบนท้องฟ้า